ปูม้ากิโลละ 3,000 เยน ปลาตาเดียวใหญ่มาก เดี๋ยวเรามาทำน้ำดองกันค่ะ น้ำดองป้าแป๋วทำหลายครั้งหลายคลิปแล้วนะคะ ใส่น้ำเปล่านะคะ เราก็กะเอาตามปริมาณของวัตถุดิบเราที่จะดองนะคะ โชยุ 1 2 คมบุดาชินะคะ สาหร่ายคมบุผงค่ะ ใส่เป็น1ซอง สาเกสำหรับทำอาหารนะคะ 1ขนาดนี้ค่ะ น้ำตาล นี่ค่ะ สาหร่ายคมบุ ป้าแป๋วจะเพิ่มสาหร่ายคมบุเข้าไปอีกค่ะ อันนึงไม่พอ ปริมาณที่เราจะดองเยอะค่ะ กระเทียม พริกแห้ง แล้วก็งานะคะ เราก็ต้มมาจนเดือดสักประมาณ 15 นาทีนะคะ เราก็ปิดเตานะคะ ทิ้งไว้ให้เย็นค่ะ แล้วก็มาดอง นี่ค่ะ เจาะรูตรงนี้นิดนึงนะคะ เนี่ยเพื่อให้น้ำซอสเข้าไปถึงนะคะ ซึมเข้าไปค่ะ นี่ ป้าแป๋วจะไม่แกะนะคะป้าแป๋วจะดองทั้งตัวเลยค่ะ กุ้งนี้นะคะป้าแป๋วก็จะดองทั้งเปลือกอย่างเงี้ยค่ะ ไม่แกะค่ะ แล้วก็นี่ค่ะ นี่ เอาขี้ออกอย่างนี้นะคะ อันไหนที่เราไม่ผ่านะคะ เราก็ใช้ไม้จิ้มฟันค่ะ จิ้มนี่ ดึงขี้กุ้งออกมานะคะ น้ำดองเย็นแล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะมาดองกัน ป้าแป๋วจะใส่ตู้เย็นนะคะ ดองไว้ประมาณ2 คืนค่ะ ไข่กุ้ง ฉ่ำๆไปเลยค่ะ น้ำจิ้มซีฟู้ด พัสลี เสร็จแล้วค่ะ ถึงเวลาแซ่บกันแล้วค่ะ กุ้งดองไข่ล้น <laughs> ไข่กุ้งแบบล้นๆนะคะ แล้วก็ปูดองค่ะ สูตรซีอิ๊วดองของป้าแป๋วนี่นะคะ ไม่ใช่ครั้งแรกที่ป้าแป๋วทำนะคะ ป้าแป๋วทำมาหลายคลิปแล้วค่ะ วิธีทำแบบสูตรแบบละเอียด ถ้าใครอยากจะทำนะคะ ป้าแป๋วจะแปะลิงก์ไว้ข้างบนนี้ค่ะ คลิกเข้าไปดูแล้วก็ทำตามได้เลยค่ะ รับรองว่าอร่อยแน่นอนค่ะ บางคนก็บอกว่าอ้าวดองแล้วทำไมไม่แกะเปลือกกุ้งออกนะคะ ไม่แกะเปลือกกุ้งออก ถ้าแกะเปลือกกุ้งออกดองแล้วน้ำดองนะคะ จะเข้าไปในเนื้อกุ้งและจะอร่อยฉ่ำนะคะ แต่สูตรนะคะ การทำอาหารนี่มันมีหลายสูตรค่ะ มันไม่มีสูตรตายตัวนะคะ จริงๆแล้วป้าแป๋วเองนะคะ ชอบสูตรดองที่ไม่แกะเปลือกค่ะ ถ้าไม่แกะเปลือกนี่นะคะ มันจะทำให้เนื้อกุ้งนี่เด้งนะคะ ถ้าเราแกะนะคะ มันน้ำดองของกุ้งนี่นะคะ จะเข้าไปในเนื้อกุ้ง บางทีเราดองเนาะ อาจจะเข้าไปในเนื้อกุ้งแบบฉ่ำมากเกินไปไหม หรือว่าอะไรยังไงนะคะ ก็แล้วแต่ใครชอบค่ะ ของอร่อยอยู่ที่คนชอบนะคะ ส่วนสูตรป้าแป๋วจริงๆ แล้วป้าแป๋วชอบแบบไม่แกะนะคะ แบบเนี้ย เนี่ยที่ป้าแป๋วทำนี่นะคะ เนื้อกุ้งจะเด้งๆกรุบๆนะคะ ก็แล้วแต่ใครชอบค่ะ ชอบสูตรไหนเราก็ทำไปเลยค่ะ ชอบสูตรแกะเราก็แกะนะคะ ไม่ชอบสูตรแกะเราก็ไม่ต้องแกะนะคะ การทำอาหารนะคะ ไม่มีสูตรตายตัวค่ะ ชอบแบบไหนเราก็ทำกันแบบนั้นค่ะ พูดยาวแล้วน้ำลายไหล <laughs> いただきます กุ้งก่อนค่ะ ไข่ล้นๆ อุ้ย มาค่ะ มากินกับป้าแป๋ว เอาถุงมือมาไว้นี่นะคะ กินไปหนึ่งตัวแล้วลืม เห็นไหมแก่แล้วก็ต้องแก่เลยนะคะ ใช้ถุงมือหน่อยค่ะ หลับตาค่ะ เดี๋ยวป้าแป๋วจะพากินแบบวิธีง่ายๆ ฉ่ำๆด้วยค่ะ มากินกับป้าแป๋ว นี่ ฉ่ำๆเยิ้มๆเลย เนื้อปูหวานฉ่ำมาก ดู เนี่ยค่ะ เห็นไหม <laughs> ยั่วๆหน่อยค่ะ <laughs> จิ้มๆหน่อย ไปไป ฟินมาก เลอะเทอะหน่อยนะคะ คลิปนี้นะคะ อาจจะเลอะเทอะหน่อยค่ะ แต่แซ่บ แซ่บมาก ดูมันปู โอ้ย แซ่บมากเลยค่ะวันนี้ ขอบคุณทุกคนนะคะ ที่มากินปูดองแล้วก็กุ้งดองเป็นเพื่อนป้าแป๋วในวันนี้นะคะ รักและคิดถึงทุกคนเสมอค่ะ อย่าลืมกด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนให้ป้าแป๋วด้วยนะคะ เจอกับป้าแป๋วได้ใหม่ในคลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ